บทที่ 91 กลับมา ท่านเป็นใครกันพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนงั้นหรือ ห้าวอลเคอร์นั่งพิงเฟยเอ๋อและถามขึ้นด้วยความงุนงง ในความทรงจำของเขาไม่เคยพบเจออีกฝ่าย ห้าวอลเคอร์สงสัยว่าหลินเว่ยนั้นจำคนผิด เขาจึงถูกช่วยเอาไว้ ช้าก่อน ท่านคือคุณชายหลินเฟยเอ๋อร้องขึ้นและจ้องมองไปที่หลินเว่ยสักพัก จากนั้นก็ยื่นมือมาชี้ไปที่หลินเว่ยและพูดด้วยความประหลาดใจ ฮ่าฮ่าหลินเว่ยหัวเราะเบาๆพยักหน้าและพูดว่าอะไรกัน เพียงไม่ได้พบกัน2 ปีก็ลืมเลือนเสียแล้ว เป็นเจ้าจริงๆ ในเมืองเฮยสุยตอนนี้กำลังวุ่นวายมาก เมื่อถึงจุดนี้คำพูดของเฟยเอ๋อก็หยุดชะงักลง นั่นเป็นการพูดเกินจริงหรือไม่ เมื่อฟังน้ำเสียงของอีกฝ่ายราวกับว่ามีระเบิดเกิดขึ้นที่เมืองเฮยสุย เจ้ารู้อะไรมาบ้าง ข้านั้นไม่ได้กลับไปที่เมือง1 ปีแล้ว สายตาของหลินเว่ยจับจ้องไปที่เฟยเอ๋อและถามขึ้นพร้อมกับคิ้วที่ผูกเป็นปม โอ้ เมื่อรู้ว่าหลินเว่ยไม่ได้กลับไปที่เมืองเฮยสุยนานกว่า1 ปี เฟยเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่าเมืองเฮยสุยนั้นวุ่นวายมากครึ่งปีที่ผ่านมากองกำลังหลายแห่งของเมืองเฮยสุยได้ร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มการปกครองของตระกูลไป อย่างไรก็ตามตระกูลไปไม่ใช่สิ่งที่สามารถจัดการได้โดยง่าย พวกเขายังรวบรวมกองกำลังพันธมิตรทำให้เกิดการปะทะกันทั้งสองฝ่าย ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจู่ๆก็มีการเสียชีวิตและบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก เฟยเอ๋อกล่าวด้วยใบหน้าเศร้าหมอง เจ้าสามารถบอกได้หรือว่ากองกำลังนั้นมีขนาดใหญ่เพียงใด หลินเว่ยถามพร้อมกับขมวดคิ้ว โอ้ ใช่ ในแง่หนึ่งพันธมิตรที่ต่อต้านเจ้าเมืองเฮยซุยนั้น ส่วนใหญ่ประกอบด้วยกองกำลังหลัก3กลุ่ม ได้แก่ตระกูลซุยตระกูลหลิวและชิวหลิงทั้งรวมทั้งกองกำลังขนาดเล็กและขนาดกลาง อีกด้านหนึ่งพันธมิตรของเจ้าเมืองเฮยซุยมีกองกำลัง1 ใน 8กองกำลังมีตระกูลเย่และหอการค้าหรูยุนรวมถึงกลุ่มทหารรับจ้างโลกัน ซึ่งตระกูลเย่เป็นพันธมิตรกันส่วนอีก2กองกำลังพวกเขากระทำตนราวกับเป็นคนกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด หลินเว่ยพยักหน้าพร้อมกับมองหน้าเฟยเอ๋ออย่างจริงจัง อันที่จริง ความแข็งแกร่งของพันธมิตรกับตระกูลหลิวนั้นแข็งแกร่งขึ้น เพราะกองกำลังขนาดเล็กและขนาดกลางที่เข้าร่วมกับพวกเขาทำให้เกิดการแบ่งฝ่ายขึ้นมาส่วนใหญ่ของเมืองเฮยซุยตระกูลไปสามารถดึงกองกำลังขนาดเล็กและขนาดกลางมาเข้าร่วมได้เพียงครึ่งเท่านั้น ในที่สุดคนที่เหลือทั้งหมดนั้น เลือกที่จะไม่ฝักฝ่ายแบ่งข้างกันอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับกองทหารรับจ้างปฐพีของเรา แค่ในทางกลับกันตระกูลไปที่มีกำลังคนที่น้อยนิด รวมกับหอการค้าหรูยุนไม่เก่งกาจในเรื่องการต่อสู้ โชคดีที่ได้รับความสนับสนุนจากตระกูลเย่ นอกจากนี้กลุ่มทหารรับจ้างโลกันของเจ้ายังทรงพลังมาก และมีแนวโน้มว่าสถานการณ์ในเมืองเฮยซุยกำลังจะถึงทางตัน เมื่อเฟยเอ๋อพูดจบห้าวอลเคอร์ก็กล่าวเสริม โดยมองไปที่ดวงตาของหลินเว่ยด้วยร่องรอยของความหมายที่อธิบายไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าสาเหตุที่กองทหารรับจ้างโลกันรุ่งเรืองถึงเพียงนี้เป็นเพราะผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขา ตอนนี้กองทหารรับจ้างโลกันไร้กาจขนาดนั้นเชียวหรือ จู่ๆหลินเว่ยที่เคร่งเครียดก็คลายหัวคิ้วออกและถามด้วยความประหลาดใจ นั่นสินะเจ้าไม่ได้กลับมาข้าเพิ่งได้ยินมาว่าผู้นำของกองทหารรับจ้างโลกันมีความแข็งแกร่งระดับขุนศึกขั้น5ภายใต้คำสั่งของเขามีผู้ใต้บังคับบัญชา18คนทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับนักรบขั้น4จำนวนสมาชิกของค่ายทหารนั้นมากกว่า 20,000 คน ว่ากันว่าพวกเขายังมีผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์ลึกลับซึ่งมีความแข็งแกร่งที่ไม่อาจคาดเดาได้บางคนกล่าวว่าเขาอาจมีความแกร่งไปถึงระดับขุนศึกแล้วห้าวอลเคอร์พยักหน้าและกล่าวด้วยความยินดีความแน่นอนในที่สุดเขาก็มองไปที่ดวงตาของหลินเว่ยและแน่ใจมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรในอีกด้านหนึ่งความแข็งแกร่งของหลินเว่ยนั้นจะไม่มีทางต่ำไปกว่านี้ ขุนศึกขั้น5หรือหลินเว่ยเมื่อได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายพูดหลินเว่ยก็ถอนหายใจ เขาอยู่ในม่อเทียนหลิงมานานกว่า1 ปี แต่เขายังไม่ได้รับพลังงานมากกว่าครึ่งหนึ่งในการเลื่อนระดับพื้นที่มิติ นับประสาอะไรกับการเลื่อนระดับพลังของตนเองสำหรับความสำเร็จของเขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับขั้นที่ 5 เมื่อครึ่งปีก่อน เนื่องจากเขานั้นไม่สามารถเลื่อนระดับได้เพิ่มขึ้น เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปที่เมืองเฮยสุยเพื่อตรวจดูสิ่งต่างๆ จากนั้นเขาก็กลับไปที่ม่อเทียนหลิงอีกครั้ง เพื่อตามล่าสัตว์อสูรและสะสมแก่นคริสตัลต่อไป ตามการคาดการณ์ของเขา ถ้าทุกอย่างราบรื่นในช่วงเวลาภายใน 5 ปี เขาจะสามารถยกระดับพลังทักษะศิลปะการคืนชีพโครงกระดูก และพื้นที่มิติและระดับพลังของเขานั้นจะทะลวงถึงขุนพลขั้น 6 อย่างแน่นอน เอาละที่นี่ปลอดภัยแล้วท่านสามารถอยู่ที่นี่เพื่อรักษาตัวได้ ข้ามีเรื่องอื่นต้องรีบไปทำขอตัวก่อน หลังจากรู้ข้อมูลพื้นฐานแล้วหลินเว่ยก็มองไปรอบๆและพูดกับห้าวอลเคอร์และไม่รีรอให้อีกฝ่ายพูดคุยอะไร ในพริบตาเขาก็หายตัวไป อะไรกัน บิดากับหลินเว่ยพูดคุยกันนานเกินไป ข้ายังไม่ได้กล่าวขอบคุณเลย หลินเว่ยจากไปอย่างเรียบง่ายดังนั้นแผนของเฟยเอ๋อจึงพังครืนลงในพริบตา นางต้องการกลับไปที่เมืองเฮยสุยพร้อมกับหลินเว่ย ด้วยวิธีนี้จะสามารถรับประกันความปลอดภัยได้ อย่าพูดเรื่องไร้สาระ เราต้องขอบคุณเขาอยู่แล้วและนี่เป็นครั้งที่สองที่เขาช่วยเราเอาไว้ เมื่อได้ยินดังนั้นห้าวอลเคอร์จึงตำหนิเฟยเอ๋ออย่างรวดเร็ว ข้าแค่พูดเล่นอย่าถือเป็นจริงจังไปเลย เฟยเอ๋อกล่าว อย่าคิดว่าบิดาไม่รู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าและเขาเหมือนอยู่กันคนละโลก ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้เจ้าควรหาผู้ชายดีและเรียบง่ายมาแต่งงานด้วยดีกว่า ห้าวอลเคอร์ถอนหายใจ ฮะ บิดาพูดถึงเรื่องอะไร เมื่อได้ยินคำพูดของห้าวอลเคอร์ใบหน้าของเฟยเอ๋อก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและพูดด้วยใบหน้าเขินอาย จากนั้นนางก็มองไปที่ทิศทางการจากไปของหลินเว่ย ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหลินเว่ยได้กลับไปที่เมืองเฮยสุยและเฝ้าดูการหลั่งไหลของผู้คนที่เข้าและออกจากประตูเมือง เมื่อตอนที่เขาออกจากเมืองไปดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด แต่ตอนนี้กลับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไร้ซึ่งทหารยามที่เฝ้าประตูสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ห้าวอลเคอร์และลูกสาวของเขาพูดเป็นความจริง หลังจากสอบถามผู้คนที่สัญจรไปมาแล้ว ค่ายของทหารรับจ้างโลกันยังคงอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยตามเดิม อย่างไรก็ตามสถานที่นี้ได้ถูกขยายความใหญ่โตออกไป โดยครอบครองเกือบครึ่งหนึ่งของค่ายผู้ลี้ภัย และขอบเขตอิทธิพลครอบคลุมค่ายผู้ลี้ภัยทั้งหมด จวนหยางฝู เมื่อมองไปที่ประตูคฤหาสน์ซึ่งใหญ่กว่าที่อยู่อาศัยของตระกูลเย่ มีทหารยามสองคนยืนอยู่ทั้งสองข้างของประตู ซึ่งเหนือประตูประดับด้วยแผ่นป้ายที่มีคำว่าหยางฝู ประตูใหญ่ตรงกลางถูกปิดในขณะที่ประตูเล็กทั้งสองด้านมีนักรบเข้าออกจำนวนมาก เจ้าเป็นใคร ลินเว่ยถูกทหารยามเอ่ยถามขณะถูกทหารยามพิจารณาเสื้อผ้าของเขามาพักหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่ต้องอธิบายได้เพียงเอ่ยขึ้นว่า ให้เขาจุนออกมาหาข้า ลินเว่ยวางมือของเขาภายไล่หลังเขามองไปที่ทหารยามด้วยใบหน้าเรียบเฉยเขากล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยไม่เพียงแต่ทหารยามที่ตกตะลึงแต่สมาชิกที่ผ่านไปของทหารรับจ้างก็หยุดด้วยความประหลาดใจ และล้อมรอบกันด้วยความคิดว่าหลินเว่ยมาที่นี่เพื่อทำอะไรบางอย่าง บทที่ 92 เรื่องใหญ่ มีอะไร เถาจุนไม่อยู่ที่นี่งั้นหรือ หลินเว่ยขมวดคิ้วและถามเขาไม่สนใจนักรบที่มองเขาด้วยสายตาสงสัย ข้ามีคำถาม ทหารยามเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง เพราะคนที่กล้าเรียกชื่อเถาจุน แบบตรงๆออกมาต้องเป็นคนเสียสติหรือไม่ก็เป็นคนใหญ่โตอย่างแน่นอน ข้าคือผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์ของเจ้า หลินเว่ย หลินเว่ยกล่าวอธิบายตัวตนของเขา ผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์ เขาเป็นผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์ลึกลับ ข้าไม่คาดคิดว่าจะอายุน้อยขนาดนี้ คนแอบอ้างหรือไม่ ว่ากันว่าความแข็งแกร่งของผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์นั้น แข็งแกร่งในระดับขุนศึกชายคนนี้ดูเด็กเกินไป เมื่อได้ยินตัวตนของหลินเว่ยทหารที่อยู่รอบตัวเขาก็ลุกพรวดพราดเข้ามา ทำไม นายน้อยหลิน ท่านกลับมาแล้ว ในขณะที่พวกเขาถกเถียงกันมีคนในฝูงชนพูดขึ้น พี่หก เขาเป็นผู้นำกิตติมศักดิ์ของพวกเราจริงๆหรือ นักรบคนหนึ่งคว้ามือของผู้ที่เอ่ยขึ้นมาและถามขึ้น แน่นอน ยังมัวมาวุ่นวายอะไรที่นี่ รีบเปิดประตูข้าจะเชิญผู้บัญชาการกิตติมศักดิ์กลับไปยังที่พักของเขา ชายคนหนึ่งพยักหน้ายืนยันและตำหนิทหารรอบๆตัวอย่างรวดเร็วเขาและไปเปิดประตูกลางให้หลินเว่ยเดินเข้าไป เมื่อได้ยินคำพูดชายคนนั้นทหารยามก็วิ่งไปเปิดประตูอย่างเร่งรีบ เพราะพี่หกเป็นผู้อาวุโสของกองทหารรับจ้างโลกัน พวกเขาไม่มีทางไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด เมื่อเขารู้จักตัวตนของหลินเว่ย คนรอบข้างก็หยุดพูดแม้ว่าจะมีเสียงกระซิบกระซาบแต่เบาลงอย่างมาก ไม่นานนักกลุ่มคนก็ออกมาจากประตูอย่างรีบร้อน ผู้นำหน้ามาก็คือเถาจุนหลินเว่ยรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงรอยประทับที่เขาทิ้งไว้ให้ นายน้อย ท่านกลับมาแล้ว เถาจุนดูตื่นเต้นคุกเข่าต่อหน้าหลินเว่ยและพูดด้วยความยินดีออกมาจากใจ ลุกขึ้น เมื่อมีผู้คนมากมายอยู่รอบตัวเจ้าต้องรักษาเกียรติเอาไว้บ้างสิ หลินเว่ยเดินมาข้างหน้าและประคองเถาจุนพลางเอ่ยหยอกเย้า หากไม่มีท่านก็ไม่มีข้าในวันนี้ เถาจุนกล่าวด้วยความเคารพ ไปกันเถอะเข้าไปคุยข้างในกันเถอะ หลินเว่ยพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และพูดด้วยรอยยิ้ม ดูข้าสิเลือนปล่อยให้ท่านยืนอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ข้าจะนำทางท่านเอง เมื่อนั้นเถาจุนและหลินเว่ยก็เดินเข้าไปในประตูผ่านอาคารต่างๆและตรงไปที่ห้องโถงประชุม ที่นี่ไม่เหมือนที่อยู่อาศัยของตระกูลใหญ่โต เนื่องจากมีผู้คนจำนวนมากจึงแบ่งออกเป็น3ด้าน คือประตูด้านนอกและประตูด้านในประตูด้านนอกมีผู้คนจำนวนมากที่สุด ซึ่งเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของพื้นที่ ประตูด้านในเป็นที่อยู่อาศัยของตำแหน่งระดับกลางและสูง และหลักๆคือสถานที่ที่เถาจุนและรองผู้นำหลายคนอาศัยอยู่ สถานที่ที่เถาจุนพาหลินเว่ยมาเป็นส่วนของสถานที่อยู่อาศัยของตำแหน่งผู้นำระดับสูง หลินเว่ยพบว่ากองทหารรับจ้างโลกันนั้นมีมากกว่า 20,000 คนที่5วอลเคอร์กล่าวในความเห็นของหลินเว่ยจำนวนเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่า เนื่องจากมีสมาชิกในครอบครัวจำนวนมากอาศัยอยู่ในจวนหยางฝู หลินเว่ยสามารถเห็นคนหนุ่มสาวหลายร้อยคนที่เป็นผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ด้านนอกประตู ทุกคนนั่งลองอ ไม่ต้องยืน ข้าไม่ได้เคร่งครัดมากมาย ภายในห้องประชุมหลินเว่ยซึ่งนั่งอยู่ในที่นั่งปกติของเถาจุน อ้าปากพูดกับทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเขา นายน้อยขอให้พวกเจ้านั่งลงเร็วๆเอาละทุกคนนั่งลงไปซะ หลังจากที่หลินเว่ยพูดจบเถาจุนก็เห็นคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา ไม่ยอมทำตามคำสั่งของหลินเว่ยและมองมาที่เขาแทน เถาจุนจึงเริ่มตำหนิอย่างรวดเร็ว เขากลัวว่าหลินเว่ยอาจเข้าใจผิด เมื่อได้ยินคำพูดของเถาจุนฝูงชนก็เริ่มเคลื่อนไหวในที่สุด พวกเขาพบที่นั่งของพวกเขาและนั่งลงไป จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็มองไปที่หลินเว่ย หลินเว่ยไม่ได้สนใจคนเหล่านี้ในปีที่ผ่านมาค่ายทหารรับจ้างโลกันได้พัฒนาอย่างรวดเร็วจนมีใบหน้าใหม่หน้าใหม่หลายคนปรากฏขึ้นมากมายอย่างไรก็ตามเขาเป็นผู้นำที่นี่ นายน้อย ให้ข้าแนะนำให้ท่านรู้จักหลายๆคน หลังจากนั้นเถาจุนเห็นว่าหลินเว่ยไม่ได้พูดอะไร เขาจึงอาสาแนะนำตัวให้ ดี หลินเว่ยพยักหน้าเห็นด้วยกับข้อเสนอของเถาจุน นายน้อย ทั้ง3คนนี้เป็นรองหัวหน้าของทหารรับจ้างโลกัน ท่านน่าจะจำได้หลินเออเป็นคนแรกที่ติดตามเรามา เจ้าคนที่อยู่ข้างๆเขาก็เป็นอาวุโสที่ออกมาจากเมืองหมันฉีพร้อมกับเรา ที่เหลือคืออาวุโสคนหนึ่งเขาเป็นคนรู้จักเก่าแก่ของท่าน เถาจุนชี้ไปที่3คนที่อยู่ข้างๆเขานายน้อย เมื่อทั้ง3คนเห็นเถาจุนพูดจบพวกเขาก็ลุกขึ้นยืนอย่างเร่งรีบ และกล่าวด้วยเสียงหนึ่งถึงคำแสดงความเคารพของหลินเว่ย ดี ดี นั่งลงเถิดแม้ว่าหลินเว่ยจะไม่รู้ว่าทั้ง3คนจริงใจหรือไม่ แต่เขาก็ยังพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวให้นั่งลง ขอรับนายน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยพวกเขาไม่ได้มองเถาจุนอีกต่อไปในครั้งนี้พวกเขากลับนั่งลงไปตามคำสั่งของหลินเว่ย นายน้อยพี่น้องทั้ง18คนนี้ในฐานะผู้นำในแต่ละกองพลพวกเขาทั้งหมดได้รับการฝึกฝนจากท่านในตอนเริ่มแรกและพวกเขามีความภักดีอย่างแน่นอนเถาจุนกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ นายน้อยชายอายุ18ยืนขึ้นและแสดงความเคารพต่อหลินเว่ยเช่นเดียวกับรองผู้บัญชาการทั้ง3คน เมื่อได้ยินว่าพวกเขานั้นมีความภักดีอย่างแท้จริงดวงตาของหลินเว่ยก็สว่างขึ้นเขารู้ว่าเถาจุนหมายถึงเรื่องใดเขาให้เถาจุนฝึกฝนกลุ่มคนจำนวนน้อยนิดแต่พวกเขาก็ถูกคัดเลือกมาอย่างดี เล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ในค่ายมาข้าได้ยินมาว่าพวกเราเกี่ยวข้องกับสงครามการแย่งชิงของตระกูลไปหลังจากที่เถาจุนแนะนำตัวนายทหารทั้งหมดเสร็จสิ้นหลินเว่ยก็เอ่ยถาม ตอนนี้เรามีขุนศึกขั้น5และยังมีนักรบขั้น4ประมาณ200คนและนักรบขั้น3เกือบ 10,000 คนในค่ายทหารส่วนที่เหลือยังเป็นระดับนักรบและส่วนที่เหลือก็เป็นสมาชิกของกองทหารกองหนุน กับคนรับใช้จิปาถามีจำนวนทั้งหมดประมาณ 50,000 เถาจุนมองอย่างภาคภูมิใจและพูดอย่างตื่นเต้น จากนั้นการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและใบหน้าของเขาก็มืดมนและเขากล่าวว่าตั้งแต่การเป็นพันธมิตรระหว่างตระกูลซุยและตระกูลหลิวเกิดขึ้นรวมทั้งชิวหลิงถังพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะเข้าควบคุมเมืองเฮยซุย กองกำลังหลายฝ่ายได้ร่วมมือกันบางกลุ่มเป็นคนที่เมื่อในอดีตเป็นพันธมิตรกับตระกูลไปในช่วงเวลาปกติพวกเขาย่อมไม่กล้าต่อสู้กับตระกูลไปโดยตรงแต่ตอนนี้สถานการณ์มันแตกต่างออกไปเมืองเฮยซุยถูกสัตว์อสูรปิดล้อม อยู่นอกการควบคุมของเจ้าเมืองเฮยซุยดังนั้นพวกเขาจึงเกิดความคิดนี้ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราเมื่อสุนัขอยากจะกัดกันเรามีนักรบมากมายความแข็งแกร่งของเราไม่สามารถดูแคลนได้ทำไมเจ้าถึงเข้าร่วมกับตระกูลไปหลินเว่ยถามอย่างสงสัย แน่นอนว่าตระกูลซุยและตระกูลเย่ต่อสู้กันมานานแต่ตระกูลเย่นั้นสูญเสียพันธมิตรจากตระกูลหลิวพวกเขาจึงคิดว่าพวกเขาสามารถยึดตระกูลเย่ได้อย่างง่ายดายดังนั้นในพวกเขาร่วมมือกันหมายจะเข้ายึดครองตระกูลเย่ อย่างไรก็ตามเราเป็นพันธมิตรกับตระกูลเย่และพึ่งพาการดูแลของตระกูลเย่ในช่วงแรกดังนั้นเราจึงไม่สามารถทรยศต่อบุญคุณความช่วยเหลือของพวกเขาได้เถาจุนกล่าวอย่างหมดหนทางตามที่เถาจุนคิดมันเป็นเรื่องของคุณธรรมที่ควรยึดถือไว้บทที่93รอปลากินเหยื่อ นั่นเป็นเรื่องถูกต้องตระกูลเย่ช่วยพวกเราเอาไว้มากและข้าเองก็ได้รับผลประโยชน์มากมายจากตระกูลเย่อย่างไรก็ตามยาที่ข้ามอบให้เจ้าในตอนแรกทำให้คลังสมบัติส่วนใหญ่ของตระกูลเย่ว่างเปล่าแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับมานั้นล้วนมาจากการช่วยชีวิตคนตระกูลเย่เอาไว้หลินเว่ยพยักหน้าและกล่าวขึ้น ดังนั้นเราจึงร่วมช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรก็ตามทั้งเราตระกูลไปหรือหอการค้าหรูหยุนก็ไม่ใช่คู่แข่งของตระกูลซุยทั้งพันธมิตรของตระกูลซุยนั้นรวบรวมกำลังและต่อสู้กับเจ้าเมืองเฮยซุยหรือตระกูลไป เข้าใจแล้วปล่อยมันไปก่อนใจเย็นใจเย็นรอจนกว่าจะถึงเวลาหลังจากที่ช่วยให้สถานการณ์สงบลงแล้วข้าจะออกไปหาประสบการณ์ต่อ อาจจะกินเวลานานก็ว่าที่ข้าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหลินเว่ยเลิกคิ้วและพูดอย่างสบายใจ ใจเย็นใจเย็นหรือเมื่อเถาจุนและคนอื่นๆได้ยินคำพูดของหลินเว่ยใบหน้าของพวกเขาแสดงออกคล้ายคลึงกันมุมปากของพวกเขาก็กระตุกเล็กน้อยเถาจุนคิดว่าหลินเว่ยเพิ่งกลับมาและไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย พวกเขาจึงอ้าปากและพูดว่านายน้อยท่านไม่รู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพันธมิตรตระกูลซุยที่ต่อสู้กับเจ้าเมืองเฮยซุยมี3กองกำลังหลักความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ทางตันรอปลามาติดเบ็ดแล้วค่อยฆ่ามันลงไปในทีเดียวหลินเว่ยเข้าใจความหมายของคำพูดของเถาจุนเป็นอย่างดีแต่เขาไม่ได้ใส่ใจกับมันเขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าต้องการจะสังหารอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาไม่ต้องการสังหารสิ่งมีชีวิตที่มีพลังต่ำกว่าขั้นที่6รอปลามาติดเบ็ดนั่นคือสิ่งที่หลินเว่ยพูดออกมาเถาจุนและคนอื่นๆก็พูดไม่ออกและไม่รู้จะพูดอะไรดี เอาล่ะ วันนี้พอเท่านี้ก่อนวันนี้พรุ่งนี้เจ้าไปตามตระกูลเย่และตระกูลไป รวมถึงหอการค้าหรูยุนมาหาข้าและพูดคุยถึงแผนการ หลินเว่ยบอกเถาจุน เรื่องนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเถาจุนก็แสดงท่าทางงงงวยและมองคนอื่นๆด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่น เมื่อเห็นดวงตาของเถาจุนผู้คนทั้งหมดก็ลดศีรษะลงทันทีและดูทำอะไรไม่ถูก ไอ้หยา เมื่อเห็นท่าทางของคนเหล่านี้เถาจุนรู้สึกปวดหัวและบ่นกับตนเอง จากนั้นเขาก็หันไปมองหลินเว่ย มีปัญหาอะไรหรือ หลินเว่ยพูดอย่างติดตลก นายน้อยมันไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นปัญหาใหญ่เราสามารถตามพวกเขามาปรึกษาหารือกันได้ไม่ยาก แต่ปัญหาคือ เถาจุนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่น ในที่สุดเขาก็หยุดพูดเขารู้ว่าหลินเว่ยนั้นสามารถเข้าใจความหมายของเขาได้ ถ้าข้าบอกว่าแม้ว่าอีกฝ่ายจะมีระดับพลังอยู่ที่ขั้นที่7ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับข้า หลินเว่ยไม่ได้แกล้งเถาจุนอีกต่อไป แต่ให้ความมั่นใจแก่เขาแทน โอ้ นายน้อย เสียงกระซิบกระซาบระเบิดไปทั่วบริเวณ เถาจุนอึกอักพูดไม่ออกหมายถึงขั้น7หรือ ราชาแห่งการต่อสู้ขั้นที่7เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยฝูงชนก็แทบหยุดหายใจเถาจุนมองไปที่หลินเว่ยด้วยความตกใจและพูดอย่างไม่เชื่อ แน่นอนหลินเว่ยพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง นายน้อย ท่านอาจไม่รู้ว่ามีความแตกต่างระหว่างขุนศึกขั้นที่5และราชาแห่งการต่อสู้ขั้นที่7มากมาย ท่าน เถาจุนคิดว่าหลินเว่ยนั้นเข้าใจผิดในเรื่องขอบเขตพลังของศิลปะการต่อสู้ เป็นผลให้ก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาก็แสดงท่าทางตกตะลึงปากของเขาอ้ากว้างมากขึ้นเรื่อยๆและเขาพูดไม่ออก ไม่เพียงแต่เถาจุนเท่านั้นแต่คนอื่นๆยังมีเหงื่อออกซึมที่หน้าผากของพวกเขา ทุกคนตัวแข็งทื่อและมีสีหน้าไม่เชื่อบนใบหน้าของพวกเขา เมื่อหลินเว่ยเห็นว่าเถาจุนนั้นไม่เข้าใจ และเขาเองก็คร้านจะอธิบายอีกครั้ง เขาจึงขอให้เสี่ยวไประเบิดแรงกดดันทั้งหมดของเขาออกมา และรีบเก็บมันลงไปในทันทีแต่แรงกดดันอันทรงพลังก็สร้างความประทับใจให้กับทุกคนอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นสภาพที่เห็นในปัจจุบันนั้นคือ ทุกคนอ้าปากค้างใบหน้าตื่นตระหนก ขั้น6สัตว์อสูรของนายน้อยมันเป็นสัตว์อสูรขั้นที่6เถาจุนพลันได้สติและพูดด้วยความยากลำบาก ตอนนี้เจ้าเชื่อหรือไม่หลินเว่ยยักไหล่และพูดอย่างหมดหนทางข้าเชื่อเลวอนายน้อยทุกคนรวมทั้งเถาจุนพยักหน้าอย่างรีบร้อนและกล่าวว่าแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำกล่าวอ้างของหลินเว่ยว่าพวกเขาสามารถต่อสู้กับราชาแห่งการต่อสู้ได้แต่พวกเขาก็ไร้ซึ่งความสงสัยใดๆทั้งสิ้น เอาล่ะไปจัดห้องให้ข้าทีข้าต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่หลินเว่ยยืดตัวและใบหน้าของเขามีร่องรอยของความเหนื่อยล้านายน้อยห้องของท่านพร้อมมานานแล้วมีการทำความสะอาดตลอดเวลาท่านสามารถเข้าไปพักได้ทุกเมื่อข้าจะพาท่านไปที่นั่นเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเถาจุนก็รีบลุกขึ้นและพูด เมื่อหลินเว่ยมาถึงห้องที่เถาจุนเตรียมไว้ให้ก็พบว่าแม้จะบอกว่าเป็นห้องแต่คือลานกว้างๆภายในเงียบมากซึ่งเป็นห้องที่หลินเว่ยชื่นชอบ ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในห้องหญิงสาวสองคนก็เข้ามาช่วยหลินเว่ยอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อมาหลินเว่ยขับไล่พวกนางออกไป หลังจากอาบน้ำแล้วหลินเว่ยก็มาที่บ้านพักของเขาและสั่งห้ามไม่ให้ใครมารบกวนหลังจากปล่อยเสี่ยวหลงออกมาเขาก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงและเข้านอน ก๊อกก๊อกมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลินเว่ยตื่นขึ้นและลืมตาขึ้นและเขาพบว่าท้องฟ้านั้นสดใสอยู่ด้านนอกหน้าต่าง ใครหลินเว่ยลุกขึ้นนั่งและถามนายน้อยข้าเองเสียงของเถาจุนดังอยู่ข้างนอกมีเรื่องอันใดหลินเว่ยขมวดคิ้วและถามด้วยความสงสัยตระกูลเย่และตระกูลไปรวมถึงหอการค้าหรูยุนมาถึงแล้วข้ามาที่นี่เพื่อขอให้นายน้อยออกไปพบพวกเขาเถาจุนรีบเปิดปากอธิบาย โอ้หลินเว่ยพยักหน้าและตอบรับไม่นานประตูห้องของหลินเว่ยก็เปิดออกร่างของหลินเว่ยปรากฏต่อหน้าเถาจุนและกล่าวว่าไปกันเถอะ หลังจากนั้นเถาจุนเดินนำหลินเว่ยไปยังห้องโถงรับรองที่ทั้งสามตระกูลรออยู่ หลานชายคนดี เจ้ากลับมาแล้วจิตใจของเจ้านั้นกว้างขวางมาก สามารถทิ้งกองทหารรับจ้างโลกันให้รอคอยมานานกว่า1 ปี จึงสามารถเดินทางกลับมาได้ ทันทีที่หลินเว่ยเดินเข้าไปในห้องโถง เขาก็เห็นเย่ชิงเฟิงเดินเข้ามา และเสียงหัวเราะเยาะเย้ยก็ดังขึ้น ฮ่าฮ่า ลุงเย่ท่านเองก็อยู่ที่นี่คอยเฝ้าดูค่ายทหารของข้าใครจะกล้าเข้ามาปล้นชิง หลินเว่ยกล่าวด้วยรอยยิ้มและแสดงความเคารพ หลินเว่ยไม่รู้ว่าเย่ชิงเฟิงรู้ได้อย่างไรว่า เขากลับมาเมื่อวันนี้แต่ว่ามีคนมากมายเห็นเขากลับมาที่ค่าย เกรงว่าอาจจะมีคนของเย่ชิงเฟิงปะปนอยู่ในนั้น มาเถอะ หลานชายข้าขอแนะนำเจ้าให้รู้จักนี่คือท่านเจ้าเมืองเฮยสุยจากตระกูลไป เย่ชิงเฟิงไม่มีทางเลือกนอกจากยิ้มแย้มและชี้ไปที่ชายวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีขาว ฮ่าฮ่า คุณชายหลินยังดูอ่อนเยาว์และมีท่าทางที่ไม่เลว เป็นที่กล่าวกันอย่างกว้างขวางว่าผู้นำกิตติมศักดิ์ของกองทหารรับจ้างโลกันมีระดับพลังที่สูงมากวันนี้ข้าได้พบท่านรู้สึกว่าระดับพลังของท่านนั้นสูงกว่าข้ามากอีกไม่นานจะทะลวงถึงระดับขุนศึกขั้น5ไปลงหัวเราะสองครั้งดวงตาคู่หนึ่งที่มีท่าทางเปิดเผยตรงไปตรงมา บทที่ 94 ซูเหมย ท่านเจ้าเมืองยินดีต้อนรับการเลื่อนระดับไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างน้อยๆคงมิใช่ในเร็วๆนี้ หลินเว่ยประสานมือและกล่าวอย่างสุภาพ น้องชายตัวเล็ก ข้าชื่นชมเจ้ามานานแล้วไม่คาดคิดว่าจะเป็นน้องชายคนเล็กที่หล่อเหลาเอาการขนาดนี้ เสียงไพเราะยั่วยวนดังขึ้นข้างๆไปลงจากนั้นหลินเว่ยก็รู้สึกว่าแขนของเขาถูกรัดแน่น และมีกลิ่นหอมจางๆโชยมาที่ใบหน้าของเขา นี่คือซูเหมยผู้นำหอการค้าหรูหยุน เย่ชิงเฟิงเห็นแขนของหลินเว่ยถูกกอดรัด และทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น มีรอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและเขากล่าวแนะนำหลินเว่ย ผู้นำซู หัวใจของหลินเว่ยเต้นระรัวและใบหน้าของเขาขัดเขินใครก็ตามที่ถูกหญิงงามกอดรัดแขนเอาไว้ ก็คงทำอะไรไม่ถูก มาเถอะ อย่าพูดมากเลยทุกคนมาถึงแล้วโปรดเชิญนั่งก่อนเมื่อเห็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดของหลินเว่ยเถาจุนก็รีบออกมาช่วยเหลือเขา ใช่ ใช่ ไม่ต้องเกรงใจทุกท่านนั่งลงก่อนหลินเว่ยรีบตอบตกลงแต่แล้วเขาก็มองไปที่เย่ชิงเฟิง อย่างทำอะไรไม่ถูกเพราะแขนของอีกฝ่ายนั้นกอดรัดแน่นกว่า หลินเว่ยไม่มีทางที่จะสะบัดหลุดได้ง่ายๆ แม่นางซูเนื่องจากเจ้าบ้านเอ่ยขอให้เรานั่งลงแล้ว เราเป็นแขกควรจะเชื่อฟังถ้าท่านชื่นชอบหลานชายของข้าจริงๆสามารถพูดคุยกันได้ภายหลังในตอนนี้เรามาคุยธุระกันก่อนดีกว่าสำหรับหลินเว่ยที่ร้องขอความช่วยเหลือ แม้ว่าเย่ชิงเฟิงต้องการเห็นหลินเว่ยทำตัวไม่ถูก แต่เขาก็ยังยื่นมือออกมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้ ฮิฮิ วันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนซูเหมยหัวเราะและผละออกจากหลินเว่ยนางสัมผัสใบหน้าของหลินเว่ยด้วยท่วงท่ามีเสน่ห์และหาเก้าอี้สำหรับนั่งลงไป ช่างเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ว่าเขาจะกำจัดสิ่งที่ยุ่งเหยิงอย่างซูเหมยลงไปได้ แต่ในใจไม่ได้ละความระมัดระวังลงไปเลย ตอนนี้เสี่ยวไปบอกเขาว่าซูเหมยไม่ได้ธรรมดาธรรมดาอย่างที่เห็นเนื่องจากการที่อีกฝ่ายปกปิดพลังของตนเอง และสามารถเข้าใกล้หลินเว่ยได้ในทันที ซึ่งทำให้หลินเว่ยหวาดกลัวมากหลินเว่ยโล่งใจเมื่อเสี่ยวไปอ้าปากของเขาและชี้ให้เห็นว่า นางอยู่ในระดับขั้น7ของราชาแห่งการต่อสู้ ซูเหมยคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาธรรมดารูปลักษณ์อาจกล่าวได้ว่ามีเสน่ห์อย่างมาก และเป็นภัยพิบัติด้านความงามต่อชายหนุ่มทั้งหลาย แม้ว่าหลินเว่ยจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีจุดประสงค์อะไรแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองเฮยสุยหลินเว่ยทำได้เพียงแสร้งทำเป็นว่าเขาไม่รู้ตัวว่าซูเหมยยอมมายืนอยู่ใกล้ๆ คุณชายหลินมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร ในเรื่องของกองกำลังตระกูลซุยและกองกำลังอื่นๆที่สามารถจัดการได้ในครั้งเดียว หลังจากเห็นว่าทุกคนนั่งลงไปลงเปิดปากพูดทันที นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาจริงๆ อย่างที่พวกท่านทราบดีว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายนั้น ไม่แตกต่างกันมากนักหากปราศจากการแทรกแซงของกองกำลังภายนอก สถานการณ์นี้จะยากที่จะจัดการ หลินเว่ยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เราทราบดีว่าพวกเรานั้นอ่อนแอกว่าตระกูลซุย เจ้าไม่ต้องเกรงใจไป เย่ชิงเฟิงถอนหายใจ อันที่จริงวิธีแก้ปัญหานั้นง่ายมากตราบใดที่เราสามารถกวาดล้างกองกำลังหลัก2 ใน 3ของอีกฝ่ายได้ พันธมิตรของพวกเขาก็จะล่มสลายอย่างแน่นอน ด้วยวิธีนี้เรื่องนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ หลินเว่ยพยักหน้าและกล่าวอย่างผ่อนคลาย คุณชายหลินท่านไม่ได้เรียกให้พวกเรามาที่นี่เพื่อเยาะเย้ยพวกเราใช่หรือไม่ เช่นนั้นข้าเองคงต้องขอตัวก่อน เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยพวกเขาทั้งหมดอยู่ในความมึนงงเมื่อเทียบกับเย่ชิงเฟิงไปหลงยืนตรงและพูดด้วยเสียงเย็นชา หลังจากนั้นเขาก็กำหมัดและหันไปจากไปท่านเจ้าเมืองโปรดรอฟังคำของหลานชายของข้าก่อน มันยังไม่สายเกินไปที่ท่านจะจากไป เมื่อเห็นไปหลงกำลังลุกขึ้นเย่ชิงเฟิงก็รีบลุกขึ้นเพื่อรั้งเขาไว้ เขารู้ดีว่าหลินเว่ยจิ้งจอกตัวน้อยคงไม่เยาะเย้ยเขาอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อได้ยินคำพูดของเย่ชิงเฟิงไปหลงก็ตะลึงและรู้สึกว่าคำพูดของอีกฝ่ายมีเหตุผล ท้ายที่สุดถ้าเขาปล่อยไว้เช่นนี้ เขาจะทำให้หลินเว่ยขุ่นเคืองหากเกิดความบาดหมางกันก็จะไม่ดีในอนาคต เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ไปหลงก็พยักหน้า และนั่งลงตามที่เย่ชิงเฟิงกล่าว สายตาของเขาจับจ้องไปที่หลินเว่ยรอคำพูดของเขา ข้าเพียงต้องการบอกว่าหลินเว่ยไม่ได้สนใจท่าทีของไปหลงมากนัก เพราะอีกฝ่ายไม่เข้าใจถึงความแข็งแกร่งที่เขามีอยู่ แต่หลินเว่ยพร้อมที่จะพูดเขาก็ถูกขัดจังหวะ เพราะจู่ๆหลินเอ้อก็รีบวิ่งเข้ามาและระบุว่าเขาต้องการพบเถาจุนเพื่อรายงานเรื่องอะไรบางอย่าง เมื่อได้รับอนุญาตจากหลินเว่ยเถาจุนก็รีบเดินผ่านไป หลังจากสองคนพูดคุยกันสักพักหลินเอ้อก็หันกลับมาและจากไปเถาจุนเดินไปหาหลินเว่ยด้วยใบหน้าที่จริงจัง และพูดข้างหูของเขานายน้อยเพิ่งได้ข่าวว่ากองกำลังที่ต่อต้านเจ้าเมืองเฮยซุยได้รวบรวมนักรบจำนวนมากและกำลังมุ่งมาหาเรา ข้าเข้าใจแล้ว หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเว่ยก็ขมวดคิ้วและพยักหน้าเพื่อให้เถาจุนกลับไปนั่งลง คุณชายหลินมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซูเหมยเห็นว่าสีหน้าของหลินเว่ยไม่ถูกต้อง เธอจึงถามอย่างเคร่งขรึม ท่านเจ้าเมืองไปท่านผู้นำซูท่านส่งคนกลับไปและรวบรวมผู้คนมาที่นี่เถอะคนของข้าเพิ่งได้ข่าวว่าพวกเขากำลังจะโจมตีเราตอนนี้นักรบจำนวนมากกำลังตรงมาที่จวนหยางฝูดูเหมือนว่าพวกเขาจะสังหารพวกเราทั้งหมดที่นี่หลินเว่ยกล่าวอย่างเคร่งขรึม อะไรกันเป็นไปไม่ได้พวกเขารู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ได้อย่างไรต้องมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายมากมายในครั้งนี้เราจะทำอย่างไรกันดีเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยเย่ชิงเฟิงก็ยืนขึ้นและส่ายหัวมีหนอนบ่อนไส้หรือไม่เรื่องนี้ไม่ถูกต้องตอนนี้มีสัตว์อสูรอยู่ทั่วเมืองเฮยซุยและมีสัตว์อสูรขั้นสูงมากมายพวกเขาขาดการติดต่อกับโลกภายนอกเป็นเวลานานไม่เช่นนั้นตระกูลซุยคงไม่กล้าโจมตีพวกเรารวมถึงหอการค้าหรูหยุนไปลงลูบคิ้วของเขาและรู้สึกปวดหัวกับสถานการณ์นี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดจงเตรียมพร้อมเอาไว้เถิดหลินเว่ยกล่าว สิ่งที่หลานชายผู้ชันฉลาดพูดนั้นสมเหตุสมผลข้าจะส่งคนไปตระกูลเพื่อรวบรวมกองกำลังสำหรับคำพูดของหลินเว่ยเย่ชิงเฟิงเห็นด้วยและเตรียมที่จะลุกขึ้นและออกไป ในเวลานี้สีหน้าของหลินเว่ยเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันจากนั้นเขาก็พบว่าใบหน้าของซูเหมยยังมีร่องรอยของความผิดปกติแล้วเขาก็ได้ยินคำพูดว่ามันสายไปแล้ว อะไรทันใดนั้นก็ได้ยินซูเหมยยอพูดพึมพำเย่ชิงเฟิงและคนอื่นๆก็มองหันมามองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจพวกเขาก็ถามซูเหมยขึ้น หวือจู่ๆมีคนในชุดดำที่ปกปิดใบหน้าซ่อนตัวอยู่ในห้องโถงระดับลมปราณบนร่างนั้นกล้าแข็งมากระดับต่ำสุดอยู่ที่ขุนศึกขั้นที่5โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าพลังลมปราณบนร่างกายนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ซึ่งพลังนั้นอยู่เหนือขั้นที่6บทที่95ราชาขั้น7ปรากฏตัวหืมเจ้าคงเป็นซูเหมยแห่งหอการค้าหรูหยุนใช่หรือไม่หัวหน้าของชายชุดดำเอ่ยพึมพำระดับพลังราชาขั้นที่7ซูเหมยพึมพำราชาแห่งการต่อสู้ขั้นที่7เป็นไปไม่ได้จะมีผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้พลังขนาดนี้อยู่ภายในเมืองเฮยซุยได้อย่างไร นับประสาอะไรกับเมืองเฮยสุยถึงแม้ว่าจะมองไปทั่วหุบเขาเวเนเชียนแต่ก็เพียงมีไม่กี่คนที่จะสามารถก้าวไปถึงระดับนี้เมื่อเทียบกับเย่ชิงเฟิงและคนอื่นๆซูเหมยรู้สึกถึงขอบเขตของคนเหล่านี้เมื่อพวกเขาปรากฏตัวแต่เมื่อนางพบว่าผู้นำของชายชุดดำที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมานั้นมีระดับขั้นใดสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันทีนางลุกขึ้นยืนและพูดด้วยความไม่อยากจะเชื่อ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ที่จะมีผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้นอกหุบเขาเวเนเชียนจะมีระดับเท่านี้ราชาแห่งการต่อสู้กล่าวด้วยความเย้ยหยัน เมื่อได้ยินคำพูดนี้การแสดงออกของไปลงก็เปลี่ยนไปและถามด้วยความประหลาดใจเจ้าเป็นนักรบของดินแดนอื่นงั้นหรือ ข้าหลินคุนคิดว่าท่านเจ้าเมืองไปคงน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้หลินคุนกล่าวด้วยใบหน้าหยิ่งยโส หลินคุนเจ้าคือหลินคุนแห่งอาณาจักรเฉียนเสวิยอเมื่อได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายดวงตาของไปหลงก็เบิกกว้างและพูดด้วยความตื่นตระหนก ใช่แล้วเจ้าเมืองไปไม่คาดว่าจะได้พบกันเร็วอย่างนี้ซุยชวนจุนเดินออกมาจากด้านหลังหลินคุนและกล่าวขึ้น ฮึมซุยชวนจุนเจ้าทรยศคนในเมืองเฮยสุยชักนำคนต่างดินแดนเข้ามาทำลายบ้านเกิดของตนเองยังกล้าเสนอหน้ามาอีกนั้นหรือไปลงเห็นร่างของซุยชวนจุนและคนอื่นๆใบหน้าของเขามืดมนและเขาเริ่มตะโกน แต่ในหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นเป็นคำพูดที่ดีนกดีย่อมเลือกกิ่งไม้ให้อยู่รอดข้าไม่สนใจตราบใดที่งานนี้สำเร็จข้าจะกลายเป็นเจ้าเมืองเฮยสุยซุยชวนจุนกล่าวอย่างมีความสุข โอ้เจ้าต้องการเป็นเจ้าเมืองตระกูลหลิวและชิวหลิงทั้งตลอดจนกองกำลังขนาดใหญ่และขนาดเล็กเหล่านั้นจะยอมทำตามที่เจ้าต้องการงั้นหรือซูเหมยปิดปากด้วยรอยยิ้มและถามอย่างสงสัยในคำพูดของเธอมีในขององค์การยั่วยุ เจ้าเป็นหญิงที่ไร้กาจที่สุดเจ้าต้องการปลุกปั่นความสัมพันธ์ของเราหรือ บอกความจริงกับเจ้าหลังจากงานนี้สำเร็จข้าจะเป็นเจ้าเมืองเฮยสุยและตระกูลหลิวจะยึดครองตระกูลเย่ส่วนคนอื่นๆก็จะยึดครองหอการค้าหรูหยุน ส่วนกลุ่มทหารรับจ้างโลกันที่เหลืออยู่ก็จะแบ่งปันให้กองกำลังอื่นๆแม้ว่าความแข็งแกร่งของกลุ่มทหารรับจ้างโลกันจะไม่มากอย่างน้อยๆก็พอแบ่งปันกันอย่างทั่วถึงซุยชวนจุนชี้ไม้ชี้มือและอธิบายอย่างสบายๆผลประโยชน์ทั้งหมดถูกจัดสรรปันส่วนไว้แล้วหลินคุนก็คงไม่ได้ทำงานให้เจ้า อย่างไรประโยชน์ตอบแทนสิ่งในโลกจะมีสิ่งดีๆแบบนี้หลงเหลืออยู่อีกหรือ ซูเหมยยังคงปลุกปั่นใครบอกว่าไร้ประโยชน์เมืองเฮยซุยคือผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดตราบใดที่เมืองเฮยซุยถูกรวมอยู่ในดินแดนเทียนเซวิยอของข้าข้าจะครอบครองทุกสิ่งหลินคุนกล่าวด้วยใบหน้าที่คลั่งไคล้ ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าตราบใดที่เจ้ายินยอมข้าหลินคุนสัญญาว่าจะละเว้นตระกูลของเจ้ามิฉะนั้นจากนี้ไปตระกูลของเจ้าจะถูกสังหารจนหมดสิ้นซุยชวนจุนก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวกล่าวอย่างบ้าคลั่ง โอ้เจ้าเป็นแค่สุนัขของราชาแห่งการต่อสู้เจ้าหลงคิดไปว่าเจ้านายของเจ้าคือเทพสงครามงั้นหรือใช่ไหมพี่สาวซูหลินเว่ยเอ่ยขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของซุยชวนจุนซูเหมยหันไปมองด้วยสายตารังเกียจ หมายความว่าอย่างไรเหตุใดหลินเว่ยจึงสามารถมองเห็นระดับพลังของชายชุดดำได้เมื่อเห็นหลินเว่ยมองไปที่ซุยชวนจุน ในดวงตาของนางมีร่องรอยของความประหลาดใจที่อธิบายไม่ได้จากนั้นนางก็ส่ายหัวและคัดค้านอย่างรวดเร็วไม่มีทางเด็กน้อยระดับความแข็งแกร่งอยู่ที่ขั้น5เป็นไปไม่ได้ที่จะค้นพบความลับของนางเป็นเพราะนางกำลังจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวต่างหาก น้องชายเจ้ามองข้าด้วยสายตาแบบนี้ทำให้รู้สึกเขินอายสายตาของคนอื่นเหลือเกินซูเหมยกระพริบตาและกล่าวด้วยใบหน้าขัดเขินเอาละข้าเชื่อเจ้าแล้วและเสี่ยวไปว่านางไม่ธรรมดาถ้าเสี่ยวไปไม่ได้เอ่ยเตือนเรื่องของซูเหมยหลินเว่ยก็คงจะหลงกลนางไปแล้วฮึหลินเว่ยบ่นอุบกับตนเองเยี่ยมชายหนุ่มคงจะเบื่อชีวิตข้าจะช่วยสร้างความทรงจำที่ดีก่อนตายในชาติหน้าให้แก่เจ้าเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเว่ยซุยชวนจุนก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีเขามีใบหน้าที่มืดมนพลางมองไปที่หลินเว่ยและส่งน้ำเสียงเหี้ยมโหดออกมา หลังจากนั้นดาบเล่มใหญ่กว่าดาบธรรมดาธรรมดาถึง2เท่าก็ปรากฏขึ้นในมือของซุยชวนจุนเขาจับด้ามดาบด้วยทั้งสองมือแน่นและแรงกดดันของเขาก็ขยายตัวออกมาอย่างไร้สิ่งกีดขวางและพุ่งโจมตีไปยังหลินเว่ย หึคิดว่าข้าเป็นลูกพลับนิ่มงั้นหรือซุยชวนจุนต้องการที่จะใช้โอกาสนี้สังหารหลินเว่ยและลอบทำร้ายเขาโดยไม่ตั้งตัวหลังจากแซงโมโหและลอบทำร้ายเขาทันที จากนั้นแรงกดที่แข็งแกร่งกว่าพลังของซุยชวนจุนก็แผ่ออกมาจากร่างของหลินเว่ยต่อมามีกระดองเต่าสีเขียวมรกตปรากฏขึ้นบนร่างกายของหลินเว่ยจากนั้นที่เท้าหน้าผากและมืออาวุธสงครามก็ปรากฏขึ้นทีละชิ้น ปังเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นซุยชวนจุนยกดาบขึ้นด้วยมือทั้งสองข้างและใช้กำลังอย่างเต็มที่ฟันลงไปที่ร่างของหลินเว่ยทางฝ่ายของหลินเว่ยเตรียมพร้อมเขาถือโล่ด้วยมือซ้ายของเขาเพื่อปกป้องร่างกายของตนเองจากพลังของซุยชวนจุน หลังจากนั้นซุยชวนจุนพบว่าเขาสังหารหลินเว่ยไม่สำเร็จและรับรู้ได้ว่าพลังของตนเองและหลินเว่ยต่างกันมากเขาจึงพยายามรักษาระยะห่างเพื่อรักษาชีวิตของตนเอาไว้ ฮึบแต่หลินเว่ยนั้นจะปล่อยให้อีกฝ่ายหนีไปได้อย่างไร เขาเมื่อเขาใช้ประโยชน์จากการโจมตีของคู่ต่อสู้และจากนั้นหลินเว่ยก็ใช้พลังของรองเท้าจือหยุนผนวกกับทักษะลมกรดและในพริบตาร่างของหลินเว่ยก็ปรากฏขึ้นด้านหลังซุยชวนจุน และดาบประกายทองม่วงก็ฟันฉับลงบนร่างของซุยชวนจุนทันที พรึบทางด้านซุยชวนจุนพบว่าหลินเว่ยหายไปจากสายตาของเขาก็รู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาสร้างกรอบพลังปราณขึ้นมาทันทีแต่ยังไม่ทันได้สร้างอย่างสมบูรณ์ก็หยุดชะงักลงไปเนื่องจากดาบในมือของหลินเว่ยทำให้เขาปลิวออกไปและเลือดพุ่งออกจากปากของเขาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หึงหึงทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ยกเว้นเย่ชิงเฟิงที่มีสภาพดีกว่าเล็กน้อยคนอื่นๆรวมถึงหลินคุนดวงตาของพวกเขาแทบจะถลนออกมาและสูดอากาศเย็นเข้าปอดใบหน้าของพวกเขาทำราวกับมองเห็นผี วิญญาณอาวุยวิญญาณมารดามันเถอะถึงแม้มีอาวุธวิญญาณมากมายแต่ก็ไม่อาจจะเอาชนะความแข็งแกร่งของซุยชวนจุนได้นอกจากนี้เจ้าเป็นเพียงเด็กน้อยเจ้าเป็นผู้ใดกันแน่หลินคุนได้สติและมองไปที่หลินเว่ยอย่างไม่อยากจะเชื่อ ใช่น้องชายตัวน้อยยกเว้นว่าโล่เป็นอาวุธวิญญาณที่ดีที่สุดส่วนที่เหลือเป็นอาวุธจิตวิญญาณที่มีระดับไม่ได้สูงมากเจ้าทำให้ข้าตื่นตระหนกมากซูเหมยมองประเมินหลินเว่ยขึ้นและลงดวงตาของเธอคลั่งไคล้และพูดอย่างตื่นเต้น